สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox กับ map Color or Die กันอีกครั้งนะผมเย้ วู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ครับผมพี่ได้จัด chapter 1และ2ไปแล้วนะผมใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูได้นะผมแล้ววันนี้ครับผมเรามาเข้าสู่ chapter ที่3กันครับผมทุกคนว้าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคพี่ต่อเลยนะ นี่ครับผม เราต้องเลือก4ประตูนี้ครับผมรอบที่แล้วพี่เข้าประตูที่3ก็เกือบตุยมันต้องสุ่มเหรอวะไม่รู้ว่าประตูเอ้ยอะไรอะคือประตูพวกนี้มันเป็นแบบประตูสุ่มครับผม ระวัง ระวังเลยวะ เฮ้ยอ๋ออย่าให้โดนสีอะเหรอ โอ้โหจนกว่าเวลาจะหมดอะเหรอโอ้โหตูก็วิ่งหา <laughs> เมื่อกี้พี่จะวิ่งไปเก็บกระป๋องสีแล้วจริงๆนะ โอ้โห โอ้ยเขาให้ระวังครับผมอ๋อ <laughs> ไอ้ชายคนนี้จะวิ่งไปเก็บกระป๋องสีเฉยเอาดิเอาเรื่องไหมอะ <laughs> โอเคครับผมทุกคนโอ้โหจบไปแล้วครับผมกับ chapter ที่2นะครับผม มาครับผมคือพี่ต่อกันเลยนะ เรามาบทที่3ครับผม chapter ที่3กันตอนนี้ตัวเกมถึงแค่ chapter ที่3ใช่ไหมเห็นเพื่อนบอกมาครับผมเอาละครับผมตอนนี้เราออกมาแล้วว่าเล่นจนจบเพื่อเปิดครับผมแต่ว่ามันยังไม่มานะ chapter 4พี่อาจจะต้องกลับมาเล่น chapter 3ใหม่ก็ได้วะจริงๆแล้วอะถูกไหมเพราะ chapter 4ยังไม่มาไง ตอนนี้เราก็เหมือนเดิมครับผมเล่นเหมือนเดิมมั้ง เฮ้ยแต่มันมีท่อเพิ่มขึ้นมาเอ้าได้แปรง1อันเฮ้ยแต่โหแปรงมี16แปรงแปรงมี16แปรงแล้วนี่มันคืออะไรผีมันเป็นหน้าตายังไงอะ chapter ที่2มันยังมีไอตัวกินสี1ตัวใช่ไหมความโหดเพิ่มขึ้นมาครับผมตัวกินสีแล้วก็มันจะได้ไล่เราง่าย เดี๋ยวนะท่อนี้มันทำอะไรได้วะอย่าเพิ่งกินฉันเลยนะ ฉันก็เพิ่งมาเมื่อกี้ <laughs> มันบอกกันมันเข้าใจด้วยเว้ยเฮ้ยมันก็ยังไม่กินประตูสีเหลืองอยู่นี่ครับผม ประตูสีม่วงอยู่นี่เหลืองม่วงอยู่ข้างกันครับผมเราต้องจำหน่อยนะทุกคนจริงๆพี่ก็ความจำไม่ค่อยดีหรอกครับผมแต่พี่ถ้าพี่พูดไปด้วยพี่ก็จะจำได้นะ ชูเวฟ เดี๋ยวนะมันต้องมีแปลงบ้างดิ โอเคครับผมแปลงที่2ได้แล้ว โหเราเหลืออีกตั้ง14แปลง เหมือนว่างอะ ชูเวฟ นี่ไง แล้วเมื่อกี้เราเลียดทางมาอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ผีมันดุไหมวะ ประเด็นคือผีมันดุไหมเนี่ย โอ้เจอแล้วเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย คืออยู่เฮ้ย คือเอ้ยอะไรวะคืออยู่เฮ้ยเมื่อกี้พี่ไม่เห็นร่างมันเลยนะ คืออยู่ดีๆมันแวบมาเลยเหรอ โอ้ ทุกคนโอ้โหเก็บแปลงอันที่3ได้ละ นี่ไงครับผมโอ้ คือเห็นแต่หัวจุกมันครับผม เห็นแต่หัวจุกๆของมันนะฮะ คือไม่เห็นร่างมันไงนั่นนะมันเริ่มหายตัวแล้วครับผมนี่ความยากของมันก็คือแบบนี้เลยโอ้โห แล้วฉันจะไปไหนได้ละเพื่อน ฉันจะไปไหนได้ละเพื่อน หุย หุย เราไม่เห็นตัวมันเลยครับผม เห็นแต่หัวจุกอะ จะเว็บ นี่ไงนี่ไงมันวิ่งอยู่นี่ไงเก็บก่อนเฮ้ยสีฉันสีแดงฉันสีแดงเพื่อนฉันสีแดง <laughs> วู้ เพื่อนโอ้โหเฮ้ยฉันสีแดง โอ้โหไม่เห็นตัวมันนะผมเห็นแต่หัวจุก ขยับเยอะก็ไม่ได้ โอเค เราดูหัวจุกไว้ครับผม จะดูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอ้ยนี่เราเลียดกำแพงมาจะเจออยู่ครับผมถ้าเราเก็บแปลงครบโอเคแปลงที่5ผ่านครับผม ประตูสีส้มอยู่ทางนี้ครับผมล้อขอบมาล้อขอบไปก่อนครับผมอย่างที่พี่บอกนะผมถ้าพี่เล่นพี่จะล้อขอบนะอุ้ยยากนะเนี่ยเมื่อเรามองไม่เห็นมันก็เท่านั้นครับผมอะไรเนี่ยอ่ะฮะกุญแจอยู่นี่เลื่อยเหล็กอยู่นี่ตะขออยู่นี่โอเคมีกุญแจเลื่อยเหล็กแล้วก็ตะขอได้ผมเราต้องมาเก็บเนาะแล้วเราขึ้นไปดูก่อนว่าข้างบนมีอะไร เฮ้ย มันมีรูปปลานี้ด้วยว่ะโคตรเท่เลยว่ะ โอเค ตอนนี้เราต้องหาทางก่อนครับผม ไอ้เจ้าหัวจุกมันจะมาฮะโอเคแปลงที่6ครับผมวู้ มันเริ่มแล้วเริ่มอะไรอีกตั้ง10 อัน เฮ้ยมันมาแล้ว <laughs> ฉันเห็นไฟเกนะขอโทษด้วย ตุ๊บเมงตุ๊บเมงตุ๊บเมงฉันเห็นไฟเกนะแกไม่ต้องเดินผ่านฉันเลยนะ ฉันบอกแล้วฉันเห็นไฟเกนะตุ๊บเมง เอาละครับผม แล้วนี่ เอ้ยเจอแปลงแล้ว อันที่7ครับผมวู้ กำแพงสีเขียวอยู่นั่น แล้วพี่จะไปหากำแพงสีแดงยังไงวะโอ้เจอแปลงแล้วครับผมแปลงที่8โอ้โห เพิ่มคนความดีเอ้ยโอ้โหหาตั้งนานเฮ้ยอาจารย์โอ้โหหากำแพงสีแดงตั้งนานเถอะ มันอยู่ไหนวะ เห็นแวบๆเอาสีส้มครับผมอันนี้สีน้ำเงินต้องกลับมากำแพงสีแดงอีกครั้งครับผมเพื่อเอาสีน้ำเงินมาปลูก ยากอยู่นะ chapter 3อ่ะ ยากตรงผีนี่แหละไม่ยากตรงไรหรอกยากตรงผีนี่แหละสีส้มเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะอยู่แบบล้อๆครับผม ล้อๆกำแพงป้ายนี่ไงสีส้ม เอาละครับผมอันนี้ chapter 3พี่ยังงงอยู่เลยนะทุกคน พี่ยังจับทางไม่ได้เลยครับผม พี่เลยยังบอกไม่ได้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนเนาะตอนนี้เหลือสีเอ้ยสีห้อย สีเหลือง yellow ไปกับเพื่อนเลยทางมันก็ไม่ได้งงอะไรนะโอ้โหเจอแล้วครับผมสีเหลืองบ่นไปบ่นมาเจอเลย <laughs> บ่นไปบ่นมาเจอเลยครับผม ทางอะไรวะอะไรวะเนี่ยโอ้โหข้างล่างเป็นน้ำครับผมต้องกระโดดโอเคเห็นมันขยึกขยืยหรือว่าอะไร <laughs> หรือว่าไส้เดือนโอเคครับผมทุกคนจำไว้ประตูสีเหลืองจะต้องมาเอาสีเขียวมาครับผมไอ้สีฟ้านะไซแอนครับผม โอเคเราต้องเอาสีฟ้าเอ้ยหรือมันเขียวอ่อนวะแต่เห็นในเกมบอกเขียวอ่อนอ้าวได้เลื่อยแล้วครับผม พี่รู้เลยถ้ามีเลื่อยพี่รู้เลย ขอแค่ผีไม่จับพี่ก็พอเฮ้ย โอ้ <laughs> โหเห็นหัวจุก ฉันเห็นหัวจุกนายหรอกนะแล้วถ้าผีมาตรงนี้จังหวะแบบนี้นี่ไงครับผมเราเจอแล้วว่าทางที่จะมีเลื่อยวู้ฮู้ใช้เลื่อยครับผมมันจะมีใช้เลื่อยนะฮะใช้กุญแจแล้วก็จำไว้ครับผมใช้ตะขอ โอเค ได้สีเขียวครับผมสีเขียว กรีน จริงๆก็จำไม่ได้ว่าสีเขียวอะ สีเขียวอยู่กลางแมปไหมเจอแล้วครับผมสีเขียววู้ โอ้โห สีเขียวอยู่กลางแมปครับผมทุกคนถังดับเพลิงเอาง่ายเลยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โห เหมือนนักดับเพลิงใช่สีเขียวไซแอนโอ้ สีเขียวอ่อนสีเขียวอ่อนเรา จำได้ไหมล่ะ เราต้องไปประตูหนึ่งครับผม ที่เราเพิ่งได้มาไม่นานนี้เราขึ้นกลางแบบนี้เลยครับผมวิ่งมา วิ่งมา ผีมา ผีมาเราเห็นแล้วครับผมว่าผีมา <laughs> มันอยู่นั่น เฮ้ยมันมาแล้วโอ้โห เก๋หายตัวได้อ่ะขี้โกง มันไปละ ไปแล้วเราโยกครับผม จังหวะนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ผีมาเว้ยเพื่อนผีมา <laughs> ปล่อยมันผ่านไป ปล่อยมันผ่านไปเฮ้ยเป็นไงแล้ว แกคิดจะกินฉันน่ะมันไม่ได้ง่ายๆอย่างนั้นหรอกนะฉันหาประตูก็งงแล้วแกอย่ามาไล่ฉันเลยจะขอร้องจะขอร้องอันนี้สีม่วงโอเคสีม่วงเราก็ยังวิ่งมาเจอสีม่วงอีกเนาะประตูนี้เปล่าวะ โอ้โหใช่ครับผมประตูนี้แหละมันไม่ใช่ประตูเลื่อยโอ้โห ดีนะเราไม่ไปประตูเลื่อยแล้วเราก็ได้วิ่งหาใหม่เราก็ได้วิ่งหาใหม่เหมือนคนว่างเหมือนคนว่างโอ้โห เอาละครับผมมา วู้ฮู้ สงสัยว่าทำไมถึงวาดประตูเหล่านี้ใช่ผมก็สงสัยครับผม <laughs> เอาเราได้ตะขอแล้วครับผมทุกคน ตะขอนี้เรารู้ดีเลยครับผมก็อยู่ตรงไอ้เลื่อยนั่นแหละครับผมจะมีกุญแจตะขอแล้วก็เลื่อยหน้าผม ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องไปตรงกลางนั้นเลยพี่ค่อนข้างจะจำไอ้นี่ได้นะครับผมนี่เห็นไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ เอาทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ โอ้ มันต้องเปิดวาล์วนี่หว่าใช่ไหมเอาขึ้นมาแล้วครับผมทุกคนวู้ฮู้แสดงว่ามีเพื่อนไปเปิดอีกอันหนึ่งครับผมพี่ก็หาเปิดมาแล้วหาไม่ครบไงกว่าจะวิ่งมาเจอ เอาเพื่อนทำไงวะ อ๋อห้อยเหรอโอ้โหห้อยแล้วปีนมาเลยครับผมเอ้า สีอะไรวะเนี่ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินอยู่ไหนล่ะทีนี้นี่ไงโอ้โห หาไปเจอ ปะโถเอ้ยเพื่อนยากเอ้ยสีน้ำเงินพี่หาสีน้ำเงินนานมากเลยนะจริงๆนี่ไงสีม่วงโอ้โหเมาส์สะบัดเลย <laughs> โถ่เอ้ยไอเราก็หาไปเถอะมันอยู่มุมๆเนี่ยแหละครับผม มีห้องลับด้วยตรงนั้น โอเคอะไรครับเนี่ยให้ขึ้นเรือหรือ ให้ผมขึ้นเรือหรือเฮ้ย <laughs> วู้ รีบทำไมรีบทำไมเฮ้ยโอ้โหจะรีบทำไมบะมี่เรือมันไม่ได้หนีไปไหน ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผมในการกระโดดเนี่ยแต่เมื่อกี้พี่รีบไงอะไรวะเนี่ย ปืนปิ้วๆครับผมดูเหมือนคุณจะยิงสัตว์ประหลาดได้เอ้าพูดไปนั่น โดนนะ บอกเลยว่าโดนนะ ไม่ใช่หรอกมันเอาไว้เปิดกำแพงครับผม <laughs> อย่ามาปั่นฉันนะฟึบ มันมาแน่มันมาแน่ช่องเล็กๆแบบนี้อย่าเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหช่องเล็กๆอย่างนี้อย่าไปไว้ใจมันครับผมพี่บอกไว้ก่อนน่าจะมีอะไร ให้สู้กับมันได้บ้างอะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเอ้า เอ้าโอ้โหมันมาได้ไงวะ เอ้า เฮ้ยเราพลาดแปลงตรงนี้ไปได้ไงวะ โอ้โหพลาดไปได้ยังไงครับผม นี่มันเป็นของเริ่มต้นแต่เราพลาดเฉยโอ้โหมันมาอีกแล้วเอ้ยจะโดนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเออจะบ้า <laughs> หลอดเว้ยรอบนี้หลอดเว้ยเสียงเหมือนมันมา โอ้มันมาจริงๆด้วยโอ้โห โอ้โห นี่เป็นการจะเก็บฉันให้ได้เลยใช่ไหมแต่ฉันยิงแกได้แกโดนแล้วเนี่ย โอ้ยมันไม่ไปไหนเลยวะโอ้โห หาไปเถอะโอ้โห ปะโถเอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงสีชมพูครับผมได้มาแล้ว <laughs> พี่หานานมากจริงๆหานานมากจริงๆไอ้ตรงปืนปิ้วๆเนี่ย โอ้เดี๋ยวดูมันไม่ไปไหนเลยครับผม ออกไปเถอะเพื่อน ฉันก็อยู่ของฉันในนี้แหละออกไปเถอะ โอ้โหเหลือจะเชื่อ เอาละผมเราลองเลียดทางไปครับผมสีชมพูถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะอยู่มุมๆครับผม มุมๆทางนี้แหละ โอ้โหเราหาตั้งนานมากจริงๆนะพี่บอกเลยว่านานมากจริงๆครับผมไอการหาปิ้วๆเนี่ย ตอนแรกพี่ไปคุ้นๆได้ยังไงมันอยู่ห้องแถวห้องถังดับเพลิงจริงๆไม่ใช่ครับผม มันอยู่แถวแถวแปลง <laughs> สัญลักษณ์ที่มีแปลงจะครบไม่ครบเนี่ย แต่ตอนเนี้ยเราต้องหาสีชมพูก่อนชูเว็บ ชูเว็บนี่ไงแปะกำแพงไปก่อน อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ เฮ้ยเจอแล้ว <laughs> แต่ยังไปไม่ได้ เจอแล้วเจอแล้วครับผมนี่ไงพี่บอกเลยว่ามันอยู่ตรงมุมพี่จำได้เอาละครับผมตอนนี้เหลือแค่กุญแจ เนี่ยเราต้องไปทางกลางแมปครับผมสติต้องมั่น เฮ้ยโอ้โหพอดีครับผมทางเปิดพอดีมากุญแจ เสียบเข้าไปเรียบร้อยครับผม16แปลงครับผมมา เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วก็นะผมทางแปลงเราก็ต้องเลียดขวาออกขวาไป พี่จำได้ว่าต้องออกขวามาครับผม ฟึบฟึมฟึม ฟึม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 นี่แหละมาทางตามพี่มาเลยครับผมชัวร์มั้ง นี่ไงเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าชัวร์โอ้โห ทางพวกแบบแปลงพี่จำได้แม่นครับผมเพราะมันต้องล้อกำแพงไง อะไรวะน่ะอะไรอ่ะ โอ้อันนี้เป็นรูปเหมือนสระน้ำครับผมปลาโอ้ให้เราไปเอาสีแค่นั้นเองเอาละครับผมตอนนี้เราได้สีขาวไปที่เรียบร้อยครับผม ไปทางจุดจบครับผมโอ้โห ห้องศิลปะครับผมอันนี้จะเป็นเหมือนสระน้ำครับผมแล้วก็มีรูปปลานะครับผม โอเค ชวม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 จะแวบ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 เอาละครับผมตอนนี้ทางเริ่มต้นแต่พี่จำไม่ได้โอ้ยแล้วพอได้แบบไม่ได้ออกนะตอนไม่ได้ออกนี่มันเจอดีจังเลยครับผมอ้าว เหมือนวิ่งวนกลับมาว่ะ <laughs> ตอนไม่ได้ออกนี่เจอดีจังเลยนะไอเขตปลอดภัยเนี่ย ไอพอจะออกนี่ไม่เจอเฮ้ยมันเป็นยังไงวะ เฮ้ย จะเว็บ ต้องโยกทางนี้ นี่เราเลียดกำแพงไป อุ้ย อุ้ยใจเอ๋แน่นอน มันตามเพื่อนมาไหม หวังว่าจะไม่ใจเอ๋นะ ใจเอ๋แน่นอนครับผม เอาละมันไล่พี่แล้วครับผมนี่พี่อยู่ในนี้ ชูเว็บหุย มันกินเพื่อนเราไปแล้ว มันจะกินเราด้วยมันจะกินเราด้วยอ๋อฉันไม่ยอมให้แกกินง่ายๆหรอกนะเพราะฉันจะจบแล้วอ่ะ แต่แกกินฉันตอนนี้ฉันจบเลยนะฉันเนี่ยจบ หุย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  เอาละผมต้องวิ่งสู้ฟัดแล้วฮะเปิดให้เพื่อนก่อนครับผม ทางนี้ไม่มีเลยอะทางนี้ไม่มีที่แอบเลย ทางตันหรือวะเนี่ยโอ้ยกลับมาเกตปลอดภัยแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหเย่โอ้โห จบครับผม chapter ที่3จบแล้วครับผมโอ้ โห เรียกว่ายากกันเลยทีเดียวนะผมทุกคนตอนนี้มันมีแค่ chapter ที่3ใช่ไหมยังไม่มี chapter ที่4นะผมมาก่อนจบครับผมเอาแล้วหน่อย ยังไงพี่ก็ต้องตุยใช่ไหมเพราะมันยังไม่มี chapter ต่อไปครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมทุกคน ถ้าจบนี้พี่พอแล้วนะตอนแรกเราสุ่มประตู2 3อัน4 4ยังพี่ยังไม่เคยเข้าครับผมอุ้ย อะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เรายืนอยู่สีส้มเหรอ อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น โอ้เส้นทางมันจะหายไปเรื่อยๆครับผม เอาละฮะสีเหลืองโอเค หุย สีม่วงหายเฮ้ยพี่อยู่ถูกสีปะวะเนี่ย ชิปแล้ว โอ้โหสีฟ้าหาย เหลือสีแดงกับสีส้มตูต้องสีไหนสักสีเลยวะ เอ้ยสีส้มเว้ยวู้ฮู้ <laughs> วู้วู้โอ้ยผ่านเฉยว่ะทุกคน yes